สวัสดีครับ ผู้บ่าวสันแฟนเพจกลับมาแล้วครับนี่เข้าสวนครับ จะไปดูฝรั่งแล้วก็เตลิดไปดู สระ กลางสระ กลางนาสระผมนะครับ ไปดู ผมวางเบ็ดขวดไว้ ไปดูว่ามันจะได้ไหม ผมถือมีดทางมา ไปดูฝรั่งก่อน นี่กล้วยครับ ใครกล้วยครับ ออกทุกต้นนะครับ ใครสนใจ ครับหวีเล็ก50ขึ้น50 บาทขึ้นไป50 60 80ครับหวีใหญ่ก็80เอ้ยเครือครับเครือดูครับ ออกหมดทุกต้นเลย มาดูฟางก่อน มีวะ มีไหมฝรั่งมีให้กินไหมสุกไหมเฮ้ย สองลูกนี้ นี่ครับฝั่งออกลูกครับฝั่งกิมจิ กินไม่ได้ครับ ดูก่อนมีไหมมีให้กินไหม ฝั่ง ดกมาก ไม่มีให้กินเลยยังไม่แก่ ลูกยังไม่ใหญ่ ลูกยังไม่ใหญ่ไม่แก่ ลูกไม่แก่ไม่ใหญ่นะครับใครสนใจครับเครือครับ นี่ครับ ใครสนใจ เครือกล้วยครับ เครือเล็ก50ลองมาก็60 80ครับเครือใหญ่80ใครสนใจก็ ทัก เพจมาได้ครับ หรือโทรมาก็ได้ครับ อันนี้กำลังเดินไป สระครับ ตาเดินไปก่อนแล้วครับครับ เดินตามตาไป ตามองไงก็ไม่รู้ อ๋อต้นอีลุมครับ นี่อีลุมครับเนี่ยต้นอีลุมบ้านผมครับฝักใหญ่พันธุ์เกษตร ดูครับอีลุมอันนี้ต้นในนา มีที่ผมทั้งนั้นนะครับดูครับที่ผมทั้งนั้น นี่อีลุม ตาเดินไป ทางเข้าจะรกนิดหน่อยนะครับ รกมาก หญ้าขนงามๆ ไหม แต่คิดคือบ่มาเกี่ยวให้งัววะ
ตามไปหมดเลย เฮ้ย นี่มันนี่มันลำ
เนี่ย ถ้ามีงัวก็ดีอะหญ้าคนแบบเนี้ย ผมถือไม่ทันถ้าถือไม่โต หืม วิว เสียงนกกระปูด ลูกตำลึงทอง ถ้าสุกแล้วกินนี่ สุกแล้วกินได้ครับเนี่ย สุกแล้วกินได้ ลูกตำลึงทองสุกหวานหอมเหมือนกระทกอกอะ ลูกตำลึงทองครับ มองอะกระถิน
มันงามนะ
ถึงสระแล้วครับ ตำยานเครือตำยานนี่ เยอะยังเครือตำยาน วนอีก หัวมันบ่มี
มันแม่นดอกอันนี้
นะ
มันเกี่ยวเข้า
ถึงสระแล้ว ไปดูใกล้กัน ถึงสระแล้ว จบคลิปไว้แค่นี้ครับ จะลงสระไปเอาแบต ขวดมาครับ ครับ วาจาไหนขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ